สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้า
อ่าชื่ออะไร
ผมชื่อนนท์ครับ
อ่าโอเคไอ้นนท์อย่าโลกอายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดครับน้า
ยี่สิบแปดเออทำอะไรตอนนี้
ผมเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจครับน้า
โอเคนัดเอ้ยนนท์มีอะไรคุยกับพี่นนท์
ครับ ผม คบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับน้าประมาณสองปีแล้วครับ
อ่า
เข้าปีที่สามใจผมอ่ะคิดว่าอยากจะสร้างครอบครัวกับเขา
อ่า
แต่
อืม
ผมก็คือแบบยังเป็นเสืออยู่อ่ะก็มีเนี่ยครับล่าสุดก็
อืม
เขาอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยเช็คเราไม่เคยนั่นอะไรเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อ่า คือผู้สนับผู้สนับสนุนหลักของมึงก็ไม่เคยเช็คไม่เคยอะไรกับมึง
จนมีจน ใช่ก็คือทีเนี้ยครั้งล่าสุดเนี่ยครับนะเขาอ่ะก็คือผมก็ไปหาเขาเนี่ยแหละครับก็ไปนอนบ้านเขาแล้วทีเนี้ยเขาก็หยิบโทรศัพท์ผมขึ้นมาเช็ค
อืมอืม เอาแล้วผู้สนับผู้สนับสนุนมึงเกิดเช็คมือถือขึ้นมา
ทีนี้ก็ งานงอกครับพะโลยกเลยครับนะ
อ้าวทำไมอยู่ๆเขาเช็คมึงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้เหี้ยผู้สนับสนุนหลักชักไม่ไหวเช็คเลยปรากฏว่าโอ้โหเต็มกราฟเรียกว่าเต็มกราฟมึงเกมกี่ตัวอะ
โอ้โห โอ้ โห เรียบร้อยครับนะตัวเดียวครับตัวใหญ่ด้วย
ยกเข่งเกม อ๋อเกมตัวใหญ่เลยมีตัวที่มึงคุยอยู่ชัดๆอยู่ตัวหนึ่ง
ผมพูดไปแล้วเหมือนผมเห็นแก่ตัวอะนะ
มึงเห็นแก่ตัวโอ้โหมึงเห็นแก่ตัวอยู่แล้ว
คือ
ไม่ได้เหมือนมึงอะใช่เลยเออเออ
คือทีเนี้ย คือเนี่ยครับเขาจับได้ครับนะ
อ่า
ผมมีความรู้สึกว่าผมทำเขาเสียใจมากแบบผมรู้สึกได้ว่าแบบเขากำลังแบบเสียใจแบบเสียใจที่สุดคือเห็นผู้หญิงร้องไห้แล้วแบบโอ้โหนะผมทนไม่ได้ถ้าผมเห็นผู้หญิงร้องไห้คือผมเดินหนีเลยผม
คือมึงเห็นน้ำตา
ผมพูดอธิบายไม่ถูก
มึงเห็นน้ำตาผู้สนับสนุนหลักแล้วมึงโอ้โหสลดใจเลย
คือคนเนี้ยเหมือนแบบว่าทุกอย่างมันผุดขึ้นมาในหัวมันเลยครับนะคือมันเหมือนแบบว่าแก้วที่มันร้าวอะนะ
ไม่นานก็คงจะแตก
แล้วผม ผมก็ยังอยากแก้ตัวแต่ผมมาขอโอกาสเขาเพื่อที่จะแก้ตัวอยากทำให้มันดีที่สุด
ตอนที่มึงเกมยกเข่งเนี่ยเขาร้องไห้ไหม
โอ้โหสุดตีนครับนะ
แล้วมึงทำยังไงไง
ก็ผมก็กอดเขา
กอดเขาอ่ะโอเค
ครับ
กูดีใจที่มึงทำถูกเอออย่างน้อยเฮียมึงต้องกอดเขามึงต้องกอดเขาอ่ะโอเคตอนนี้นนท์มึงก็พร้อมที่จะสลัดทุกตัวทิ้ง
พร้อมครับมันเหมือนมันเป็นตาบาปครับนะที่แบบเขาก็ยังไม่เลิกคิดเขายังไม่นั่น
นนท์มึงฟังพี่นะ ความรักเนี่ยมันไม่เสื่อมคลายหรอกแต่ความไว้ใจเรียกคืนกลับไม่ได้น้อง เศร้าไหมนี่
กระแทกใจนะครับนะ
นี่เป็นข้อเท็จจริงที่โคตรเศร้าเลยน้องความรักยังไงก็รักไม่เสื่อมคลายถึงจะเลิกกันถึงจะบอกว่ากูเกลียดแม่งแต่ลึกๆความรักมันยังคงมีอยู่เสมอแต่ความไว้ใจเรียกกลับมาไม่ว่าได้และความไว้ใจนี่แม่งเป็นอีกขั้นหนึ่งของความรักนะ
ครับนะ ครับ
มึงเริ่มต้นรักใครแต่มึงอาจจะยังไม่ไว้ใจเขาแต่พอมึงไประดับไว้ใจแล้วไอ้เหี้ยถ้าแม่งวิกฤตศรัทธานั้นถูกทำลายแปลว่าหนึ่งมึงเอาความไว้ใจกลับมาไม่ได้แล้วก็ อย่างน้อยๆสิ่งที่มึงทำได้ดีที่สุดก็คือว่าไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ามันเป็นแก้วที่มันไม่สามารถต่อได้อะแต่มึงจงใช้ทุกนาทีที่เหลือจากนี้จนมึงคบกับเขาไปไม่รู้แค่ไหนอะได้แสดงความพยายามต่อไอ้แก้วเหี้ยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอะโดยการไม่เหี้ยอีกอะมันใช่น้องเรื่องนี้มันคือแก้วและมึงก็พูดถูกมันล้าวมันแตกไปแล้วต่อกันรอยก็ยังมีอะแต่อย่างน้อยอะให้เขามองมาที่มึงอะแล้วเห็นว่ามึงพยายามต่อแก้วเหี้ยนี่ทุกวันแบบทั้งๆที่รู้ว่ามันก็ไม่มีวันผสานอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
ดีต่อเขาเสมอและไม่เหี้ยเขาอีกเลยอ่ะ
ครับนะ
อ่านี่คือสิ่งที่มึงทำได้ความไว้ใจเนี่ยมันไม่มีวันเรียกกลับมาหรอกแต่กูเชื่อว่าเขาอภัยให้มึงได้แต่
ครับ
มึงจะมาตั้งคำถามว่าไอ้เหี้ยแล้วความไว้ใจอ่ะแล้วเขาจะไว้ใจผมเหรอครับ มึงเห็นแก่ตัว เขายังรักมึงเขาให้อภัยมึงมากพอสองในสามแล้วมึงเอาทั้งหมดเลยเหรอใช้ทั้งหมดทุกนาทีจากนี้ที่มึงยังเป็นแฟนกับเขาพยายามต่อแก้วเหี้ยนี่ให้เขาเห็น
ได้ครับนะ
โชคดีที่มึงโทรติดนนท์ทำให้ได้นะ
ครับนะ
ทำให้ได้ทำให้ได้อย่าเสียเขาไปอย่าเสียเขาไปนนท์
ครับ ขอบคุณครับนะ ครับผม
โอเค
สวัสดีครับนะ
อืม